โอ้โห สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับผมวันนี้ ผมจะมา ทำอะไรใช่ไหมอุ๊ย กระตุก โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะสอนวิธีการใช้เจ้า เอ่อ ปลั๊กอินตัวนี้นะครับผมก็คือ Holo เอ้ย โฮโลแกรมนะครับ Holograpicdisplay นะครับผม อ่า สำหรับบางคนนะครับที่แบบ เอ่อ ยังใช้ไม่เป็นนะครับ โอเค ผมจะพาไปใช้กันเลย นะครับผม อุ๊ย กดตก แป๊บนึงนะ อันนี้เป็น เซิร์ฟเวอร์ผมนะครับที่ เอ่อ ตอนนี้มันดึกนะครับผมเลย รุ่นน้องในเซิร์ฟเขาเลยไม่มาเล่นกันนะครับผม โอเค เอ่อ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้นะครับคำสั่งโฮโลแกรมนะครับผม โอเค holographic เออ พูดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาที่ก่อนแล้วกัน เอ่อ เอาตรงไหนดีอะ ตรงนี้แล้วกัน โล่งดี โอเค เฮ้ย ตรงนู้นดีกว่า เฮ้ย ตรงนี้แหละ โอ้โห บินเร็วเหลือเกิน โอเค เริ่มมาเลยดีกว่า นะผมบางคนเนี่ยยังใช้ไม่เป็นนะครับ อาจจะแบบ เออ ผมก็ไม่รู้จะสอนยังไง ไอ้เหี้ยมันอยู่ดีๆได้ไหมเนี่ย โอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ทับ holo ครับผม holo อ่า holo create นะครับ holo create คืออะไรนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ holo create ก็คือ การสร้างชื่อ holo นะครับ ก็ตามด้วยชื่อของ ไอ้เจ้าโฮโลแกรมตัวนี้ครับ ก็ผมจะตั้งชื่อเป็น เอ่อ test หนึ่งแล้วกัน โอเค เฮ้ย test ศูนย์หนึ่งแล้วกัน เฮ้ย test หนึ่งแหละ แล้วก็ตามด้วย text นะครับผม อ่า and u and l and n นะครับ ก็คือ ก็คือ u เนี่ย สี อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็ L ก็คือตัวใหญ่ อันนี้ก็ขีด ขีดเส้นข้างล่าง ก็เขียนไปเลยว่า เอ่อ แบบเขียนไปเลยนะครับว่า เขียนแบบประมาณนี้ก็ได้นะครับผม อ่า เป็นไง เออ ผมก๊อปคนอื่นมานะ อันนี้ไม่ต้องสงสัย ก๊อปช่องไหนแล้วผมลืมละ โอเค เฮ้ย แม่งมันบินเร็วจังวะ สองแล้วกัน เออ สองก็พอละ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับผมสำหรับการสร้างนะครับ วิธีการ เพิ่มนะครับ เพิ่ม เอ่อ ไอ้เจ้า เจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้าง คือเพิ่มบรรทัดต่อมา เออ นะครับ ก็คือ add line นะครับ อ่ะ add line ไม่ใช่ add line แบบ add line นั้นนะเว้ย เออ ก็คือ add บรรทัดนะครับผม แล้วก็ตามด้วยชื่อ โฮโลแกรมที่เราสร้างนะครับ โอเค แล้วก็ตามด้วย ข้อความ ก็เขียนไป ข้อความ อ่ะ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่ะ แล้วถามว่า เฮ้ย ทำไมมันอยู่ต่ำจังวะ อะไรอย่างงี้นะครับ โอเค ผมจะบอกวิธีนะครับ ให้เราบินขึ้นนะครับผม บินขึ้น แล้วก็ตามด้วยทับ holo เอ่อ move here นะครับ move here เอ่อ ชื่อโฮโลแกรม อ่ะ เห็นปะมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ สูงกว่านี้ก็ได้นะครับผม สูงประมาณสักเท่านี้แล้วกันอ่ะ เท่าไหร่ดี เท่านี้อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่า แล้วก็วิธีการลบข้อความนะครับ ลบข้อความก็คือ holo holo แล้วก็ตามด้วย remove นะครับ remove remove line test หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยบรรทัดที่เราต้องการจะลบ อ่ะ สมมติผมอยากลบบรรทัดที่สอง ฟึบ อ่ะ เห็นไหม บรรทัดที่สองก็จะหาย สมมุติมันมี เอ่อ สามบรรทัด อ่ะ มีสี่บรรทัด เอ้ย อ่ะ มีสี่บรรทัดนะครับ ก็นับตั้งแต่คน คนสอนหล่อมาก แล้วก็ข้อความข้อความนะครับ โอเค แล้วก็ต้องการจะลบบรรทัดที่สามก็ enter เห็นปะ บรรทัดที่สามก็จะหายนะครับ อันนี้เผื่อจะไม่รู้เนาะ ผมก็จะเขียนเป็นอย่างนี้แล้วกัน อ่ะ ผมต้องการลบบรรทัดที่สี่ เห็นปะ ก็จะหายไปนะครับผม แล้ววิธีการนะครับ เอาไอ้เจ้าโฮโลแกรมออกนะครับ ก็คือทับ holo เอ่อ remove นะครับผม แล้วก็ตามด้วยชื่อ หายไปหมดเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งพื้นฐานนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นเจ้าพวกนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า <laughs> ใช้ยากนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องไปลองฝึกใช้กันเองนะครับผม อ่ะ เอ่อ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่า อันนี้ก็จะเป็นโฮโลแกรมที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนนะครับผม เออ ผมเปลี่ยน skin อีกแล้ว เปลี่ยนทุกคลิปเลยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันครับผม ยูฮู